ลิงมันเดินแปลกๆอ่ะ มันไม่เคยเดินมาก่อนอ่ะ โอ้โห ได้เลยอ่ะ เฮ้ย ไบร์ท บิง แม่เห็นอะไรไม่รู้อ่ะ ตรงต้นไม้อ่ะ จริงๆ จริงๆ เดี๋ยวพาไปดูเปล่า ไปดูเปล่า ทางนี้มานี่ดิ เห็นไหมบนต้นไม้อ่ะดำๆอ่ะ
ชัดเลย ลิง
เฮ้ย
ตัวมันล่าลิงวานอน
อะไรนะ
ลิงวานอน
จริงๆเหรอ
เฮ้ยแต่ทำไมลิงมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ใส่รองเท้าเหมือนคนแล้วก็ขโมยรองเท้าคนมา
เฮ้ย ลิงมีรองเท้าด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลิงตก
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วลิง เฮ้ย เด็กๆไปไหน เฮ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย มาจากไหนเนี่ย ลิงมันเดินแปลกๆอ่ะ มันไม่เคยเดินมาก่อนอ่ะ ลิงหรือว่ากบอ่ะเนี่ย
ขนม ลิงกินขนมด้วย
กินทางจมูกก็ได้ไหม บิงไปไหน มาดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กลัวลิงไปแล้ว
รองเท้า สเก็ตบอร์ด
อ๋อ ลิงจะเล่นสเก็ตบอร์ด ถามจริง เล่นเป็นเหรอ
อ๋อให้พี่เกดเล่นให้พี่เกดเล่นเหรอ
อ๋อ โห ลิงชอบอ่ะ ลิงชอบ
ลิงก็จะเล่นบ้าง
ไว้ไปจับหูลิงได้ไงอ่ะ เฮ้ย เขาเล่นไม่เป็นอ่ะ สอนหน่อยดิ
เล่นสเก็ตบอร์ดเหรอ
ไบร์ท ลิงต้องการอะไรอ่ะ ฮะ ลิงเขาจะทำอะไร
โอเค
บอกแม่หน่อย
เล่นสเก็ตบอร์ด
เหรอ ทำจริง ไหนไหน
ลิงจะทำแบบนี้กันนะ ฟังขา หายหาย
เป็นไงเจ้าลิงทำได้เปล่า โอเค ไหนลองสิ ทำตามที่ไบร์ทสอนเลยนะ
มีปูเจ้าลิง หาย
โอ้โห ได้เลยอ่ะ ไป เฮ้ย ได้แล้ว
ลิงบอกว่าดีใจแน่ๆเลย หรือว่าลิงเต้น ฮะสเก็ตบอร์ดมาก
เฮ้ย เบสว่าไงนะ
ลิงมันเนี้ยมันดุร้ายนะ
ฮะ
มันเป็นลิงป่า
จริงเหรอ แล้วทำไมอะ
ลองไล่มันไปดีกว่า
ต้องไล่มันไปเหรอ เฮ้ย เด็กๆว่าไง
เราไล่มันไปดีกว่า ไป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 
เบส
ลิงลิงกลับบ้านเถอะกลับบ้าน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 มาทำร้ายคน ไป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 
ไปเถอะไปเถอะ
กลับบ้านไป ไปไป
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะไปไป
ไปเร็วไปเร็วไปเถอะไปเถอะ
ไป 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 ไปเข้าป่าไปเลยไป
ไปเถอะไปเถอะเข้าป่าไปเถอะไปเถอะ
เข้าป่าไป ไป ไปกลับป่าไปกลับป่าไป
ไป
เราพาลิงไปกินกล้วยเอง
เหรอ แล้วจะพาลิงไปที่ไหนเหรอ
ไปเลย พาไปเลยไป
ไบร์ทสงสารเหรอลูก ไบร์ทจะดูแลลิงตัวนี้เองเหรอลูก แล้วหนูจะพาไปไหนคะ
ไปกินกล้วย
กินกล้วยเหรอ ลิงเขากินกล้วยเหรอ อ๋อ แล้วพี่ๆเขาไล่ลิงแล้วอะ
เฮ้ยลิงรักไปแน่ๆเลย ไปเลย
อ๋อรักบิงด้วยไปไปไปไหนไหนไบร์ทพาไปไหน
รักบิงด้วย
โห เจ้าลิงไปแล้วไบร์ทพาเจ้าลิงไปแล้ว บ๊ายบายเจ้าลิง